สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมสิพามาปั่นไร่ครับ มื้อนี้ เอาโรตารี่มา รถไถก็เปลี่ยนคันใหม่ครับ เอาคันใหญ่มาบัดนี้ มาเบิ่งนะครับว่ารถมันจักแรงครับ รถคันนี้ 130 แรงครับ โอ้ บ่เห็น นี่นะครับ 130 แรง คันใหญ่ครับ 130 ตู้แอร์ มีแขนพร้อม มือนี่บ่ได้ถอดออกครับ แต่ว่าผมก็ว่ามันเกะกะอยู่ดอก แต่ผมก็บ่ได้ถอดออก คร้านถอดครับ แกบอกฟ้าวมาปั่นก็เลยฟ้าวออกมาเลยครับ โรตารี่ก็โรตารี่ฮ้างครับ ของเก่าหลายปีแล้วล่ะ นี่ครับ เบิ่งใบครับ ใบจนบ่มีแล้วครับนี่ ใบเบิดแล้ว เบิดแล้ว คันใบเบิดจั่งซี้ ใบน้อยๆ จั่งซี้ มันปั่นแล้วมันบ่ค่อยเนียนครับ นี่ เทิงหญ้าก็หลายพู้นน่ะ ปั่นแล้วมันบ่เนียนนะครับ มันปั่นได้อยู่ แต่มันบ่เนียน บ่งาม ดินบ่ค่อยแตกครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปปั่นลองเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด ว่ามันสิเนียนบ่ งามบ่นะครับ ติดตามชมเบิ่งนะครับ นี่นะครับ ผมก็ปั่นให้เบิ่งแล้ว ว่ามันเป็นจั่งใด แตกดีบ่ เนียนดีบ่นะครับ ผมก็ปั่นเบิ่งรอบนึงแล้วล่ะ มันบ่เข้าครับ ปั่นบ่เข้า ดินบ่แตกเลย หญ้าหลายครับ ไถนี่ เพิ่นว่าไถไว้แล้วครับ แต่ว่าผมว่ามันส่ำบ่ไถแล้วครับ นี่นะครับ หมุนแล้วนะครับ วางลงแล้ว หินก็หลายครับ หิน บ่ครับบ่เนียนบ่มุนเลยหญ้าหลาย ฝุ่นหลายครับฝุ่นหลายระเบิดระเบิด เสียงดังครับเสียงมันดัง อันนี้ผมปั่นรอบอยู่ นี่นะครับ รอบเกือบ2,500ครับ2,400นี่ครับ รอบรถนะครับแต่ว่ารอบ PTO นี่ปั่นอยู่540ครับ540มันมีให้เลือก3รอบครับอันนี้นี่ มี540 750ครับแล้วก็รอบพันนี่ครับรอบพัน รอบพันปั่นไว้ครับมันเร็วโพดแล้วบัดนี้มันแห้งมัน ห่างเบิดครับแต่ว่า750นี่ปั่นได้ครับละเอียดดีแต่ว่าใบโรตารี่เบิดไว เบิดเร็วครับมัน เรามันกับ ปั่นเร็วบ่ได้ มันสิอืดเลยครับคันไปเร็ว อันนี้ปั่น540ครับ ไปเรื่อยๆบ่ฟ้าวครับ อันนี้เฒ่าแก่ให้มาปั่นไว้เพิ่นว่าสิปลูกบักพริกครับปลูกพริก ช่วงนี้ก็เกาหลีกำลังเริ่มเตรียมปลูก พื้นที่ปลูกแล้วครับใกล้ฮอดหน้าเพาะปลูกแล้ว หน้าเพาะปลูกเริ่มเข้ามาแล้วก็เฒ่าแก่ก็สิปลูกบักพริกแล้วก็เฮ็ดนาแล้วครับ คุณครับมีคันหนึ่งปั่นอยู่ข้างล่างคุณ นะครับเห็นบ่ครับนี่ ดีตรงคือกันครับแต่ว่าน่าจะร้อยแรงมั้งครับ ผมก็อยู่ไกลเนาะครับ เบิ่งบ่ชัด ของเพิ่นเนียนดีครับพุ่นน่ะ ของเพิ่นไถได้ดีครับแล้วก็บ่มีหญ้า เบิ่งของเจ้าของเทียบพุ่นน่ะ มุนเอเล่ ถือว่าขี้ร้ายอยู่ครับขี้ร้าย อันนี้ผมปั่นอยู่เกียร์ อันนี้ปั่นอยู่ L ครับ L มันมีอันนี้เกียร์หลักคือมีสี่เกียร์ มี S M L ครับ แล้วก็มีเกียร์อยู่พี้พร้อม เป็น L1 ครับ L1 โล ปั่นช้าๆ อันนี้ยังบ่ช้าสุดเด้อ มีช้ากว่านี้อีก เกียร์ C ครับ ช้าสุด นี่ครับ สุดหน้าแล้ว แปลงใหญ่ครับ แปลงนี้ โอ้ ไฮ่บักใหญ่ เพราะมันน่าจะ 2 ไร่ได้อยู่มั้งครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปั่นก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็แล้วแล้วเด้อครับ ผมได้ปั่นแล้ว ปั่นรอบเดียวครับ ได้ส่ำนี้ล่ะ นี่ครับ หินก็หลายพุ้นน่ะ มีแต่ก้อนใหญ่ๆ นี่ครับ มันปั่นบ่ละเอียดดอกครับ มันปั่นบ่ค่อยลง บ่ค่อยเข้า นี่นะครับ ผมก็สิได้แล่นกลับไปโรงงานอีกครับ โอ้ ใช้เวลาโดนครับ แปลงนี้ ใช้เวลาโดนเติบ 2 ชั่วโมง เกือบ 3 ชั่วโมงพู้นครับ มานี่ ผมมาตั้งแต่โดนเติบแล้ว ใบโรตารี่ก็หว่านสิเบิดพอดีพุ้นล่ะครับ นี่แหละครับ ปั่นอยู่ ขนาดรถคันใหญ่เด้เนี่ยครับ รถคันใหญ่ ปั่นได้บ่ค่อยละเอียด ท่านที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยเด้อครับ